สวัสดีครับพี่น้อง พบกับอ้ายแสนเกษตรบ้านนาคือเก่า เอามื้อนี้อ้ายแสนก็มาปลูกมันแก้วพี่น้อง ปลูกมันญี่ปุ่น มันหวานนะครับเนาะ ปลูกมันหวานกับลูกกับเต้าพี่น้อง มาปลูกกับลูกชายหล้าเก่าละ ลูกชายหล้าทางใดล่ะ ก้นร่องใส่บักจกอยู่ละพี่น้อง ก้นคูมันเนาะนี่ ใส่บักจกก้นคูก้นร่องนี่ละ ปลูกกัน ปลูกพอได้กินพี่น้อง ปลูกเฮาพอได้กิน ปลูกแบบย่อมเยาพอได้กิน ก้นเฮ็ดร่องกันพี่น้อง ปลูกพอได้ขุดกินยามนั้นยามแล้งเนาะ ยามแล้งมาเฮาก็ได้ขุด 3 เดือนเก็บผลผลิต พอได้เฮาได้เก็บกิน เฮ็ดเป็นร่องซะเกินพี่น้อง ร่องมันนี่ เอาปุ๋ยมาหยอดพร้อม เฮ็ดร่องแล้วก็ก้นอันนี้เนาะ นี่ก้นเฮ็ด ก้นขุมซ้ำนี่แหละพี่น้อง บ่ได้ปลูกเป็นสินค้าคือเพิ่นดอก ปลูกไอ้พอได้กินจักร่องสองร่อง นี่ก้นขุมนี่ ก้นขุมไว้ หลังจากเฮาเฮ็ดเป็นร่องแล้ว เฮาก็เฮ็ดเป็นขุม ขุมพอได้เอายอดมันมาลงเนาะ ยอดมัน นี่ ยอดมัน เดี๋ยวพามาเบิ่งพี่น้องบัด พามาเบิ่งหยอด เดี๋ยวปุ๋ยไปหยอดกันพี่น้อง นี่เฮาได้ปุ๋ยมาแล้ว พาไปหยอด นี่หลังจากเฮา โอ้ย ต้ม หลังจากไอ้เฮ็ดเป็นร่องแล้วก็ก้นขุมพี่น้องนี่ ขุม เฮ็ดเป็นขุม ขุมเป็นหลุม ขุมร่องไป แล้วเฮาก็เอาปุ๋ยหยอดเนาะ หยอดปุ๋ยพร้อมเลย หยอดปุ๋ยพร้อมเลยนี่ หยอดปุ๋ยพร้อม เอา นี่พาปลูกบัดนี้พี่น้อง เดี๋ยวสิพาปลูก เอา เนี่ย หยอดปุ๋ยพร้อม ปุ๋ยหยอดขุมพี่น้องนี่ หลังจากเฮาเฮ็ดร่องแล้ว เฮาเฮ็ดเป็นขุมแล้ว เฮาก็เอาปุ๋ยหยอดพร้อมเลยนะครับเนาะ ปุ๋ยหยอดไว้พร้อมเลย นี่ เนี่ย ก้นขุมนี่ ก้นเป็นขุมซ้ำนี่แหละพี่น้อง ปลูกเฮาเฮ็ดพอได้กิน ปลูกจั่งใดก็เป็นหัว มันปลูกง่ายอยู่พี่น้อง ปลูกร่องหนึ่งก็ได้จักถุงปุ๋ยหนึ่งพุ้นละ หัวมันเนาะ นี่ มันหวาน มันแก้วหวาน มันนั่นญี่ปุ่นติเพิ่นว่า เดี๋ยวไปเอายอดมันกันพี่น้อง ลูกชายเป็นจั่งใดเนาะ ลูกชาย ลูกชายพ่อไหม โอ้ ปลูกซอยพ่อนี่ ได้ยอดมาแล้วพี่น้อง นี่ยอด เฮาบ่ได้เฮ็ดเป็นสินค้าคือเพิ่นดอก เฮาปลูกพอได้กินนี่ จักร่องสองร่องไป เฮ็ดจักร่องสองร่อง ปลูกง่ายดอกพี่น้อง เคยปลูกไว้ปีกายนี่ โอ้ย ดกคักปานใด อ้ายแสนปลูกปีกายนี่ดกคัก ปลูกไว้กินสองร่อง กินบ่เบิดนี่ ใส่เลยพี่น้องเนาะ โอ้ย ก้นส่ำนี้ก็เมื่อยพี่น้อง เสียงเซา เซามาหาบรถ <laughs> เนี่ย เอาไอ้ขุมหนึ่ง สองยอดเนาะ เนี่ย นี่สองยอดนี่ สองยอดก็ถมเลย เฮ็ดง่ายๆ นี่ปลูกส่ำนี้ก็เกิดก็ง่ายแล้วพี่น้อง ปลูกส่ำกินซื่อๆ ปลูกส่ำนี้ก็บ่อึดกิน ได้เป็นหัวมันน่ะ ถุงปุ๋ยสองถุงปุ๋ยพุ้นละ นี่ อู้ อันนี้คืออยากหลายแท้ นี่ ปลูกใส่จังซี่เนาะ ถมส่ำนี้แหละพี่น้องนี่ นี่ ขี้ดินถมไว้ นี่ ขี้ดินถมส่ำนี้กับ เอาแมงเข้ามาใกล้ นี่ ถมส่ำนี้กะ เฮาก็เฮ็ดพอได้กิน กับลูกชายหล่ากับหลานชาย นี่หลานชายกับลูกชายพุ้น มานำ <laughs> ไอ้โสงแดงหลานชาย ไอ้นั่งอยู่หั่นลูกชายหล่า เอานี่ถม นี่ถม เฮ็ดง่ายๆ จังซี่ล่ะพี่น้อง ก็ได้กินแล้วนี่ เฮ็ดส่ำนี้ก็ได้กัน เฮามากลนก็เป็นหัวแล้ว ปลูกทิ้งไว้ เฮาปุ๋ยหยอด เฮาปุ๋ยหยอดลงนำเนาะ ปุ๋ยหยอด หยอดเริ่มแล้วนี่ บ่ได้เฮ็ดหยัง ปลูกส่ำนี้ก็ 3 เดือนก็มาขุดโลด 2 เดือนกว่า นี่ สองยอดใกล้กันสิ สองยอดใกล้กันไว้พี่น้อง ถมส่ำนี่ ปุ๋ยเฮาก็หยอดไปแล้วนี่ โอ้ย นี่ แค่นี้ก็เป็นหัวแล้ว ปลูกง่ายๆ เฮาปลูกกิน ปลูกกินบ้านเฮานี่ล่ะ วิถีบ้านเฮา ปลูกแบบวิถีบ้านเฮา วิถีอีสานบ้านเฮานี่ล่ะ ส่ำนี้ก็ได้แล้วเนาะ นี่เนาะ นี่ ส่ำนี้ก็คือก็เป็นหัวให้เฮาแล้วล่ะ นี่ ง่ายๆ ถมส่ำนี้ ส่ำนี้ก็เอาหนีบ่เบิด นี่ เอาหนีบ่เบิดพี่น้อง ถม เอาหนีบ่เบิด เนี่ย เอาหนีบ่เบิดนี่ นี่ ถมเรียบร้อย ได้แล้ว ไกลไป เอานี่ล่ะพี่น้อง อ้ายแสน เกษตรบ้านนาที่ล่ะพี่น้องก็ วันหยุดวันเสาร์อาทิตย์ก็มาเฮ็ดเวียกอยู่ท่งอยู่ท่าจั่งซี้ล่ะ เฮาก็ปกติก็ไปทำงานทำการประจำ ทางนั้นก็ปลูกอ้อย หม่องกู้ปลูกมันออกพี่น้อง ข้าวก็บ่ทันได้เกี่ยวดอก ข้าวน้ำก็บ่ทันได้เกี่ยวพี่น้อง ถ้ารถเกี่ยว ทั้งมันแก่บ่พร้อมกันเนาะ ก็รอกันเลยมาเฮ็ดปลูกมันเล่นจอกๆ ไปนี่ล่ะ เอา ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ช่องอ้ายแสนเกษตรบ้านนาเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้อ้ายแสนเด้อพี่น้อง ช่องน้อยๆ อยู่เนาะ กำลังบ่ทันเจริญเติบโต คือช่องอื่นเพิ่นดอกน้อยๆ อยู่ ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ เอา วิถีอีสาน ชาวไร่ชาวนาบ้านเฮาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เอา ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับ คลิปนี้ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้อ้ายแสนลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ